เง็กกัลยาเจอลูกชายที่หายไป 10 ปีแล้วค่ะ เปิดภาพลูกชายของเง็กกัลยาที่ถูกสามีเก่าพรากออกไปจากอกนาน 10 ปี เรียกได้ว่าโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานค่ะสำหรับเง็กกัลยานักแสดงรุ่นใหญ่ที่พิสูจน์ฝีมือด้วยผลงานการแสดงอย่างมากมาย ทั้งภาพยนตร์และงานละคร อาทิเรื่อง ปีหนึ่งเพื่อนกันและวันอัศจรรย์ของผม คู่แท้สองโลก ซึ่งหลายคนนั้นคงจะทราบกันดีค่ะว่าครั้งหนึ่งนั้น เธอได้ออกมาเปิดใจว่า เคยถูกอดีตสามีพรากแม่ลูกไปนานนับ 10 ปี แล้วเพิ่งจะกลับมาเจอกันอีกครั้งตอนที่ลูกโตเป็นหนุ่มแล้วแหละค่ะ วันนี้ทางทีมงานเราจะพาทุกท่านนั้นมาชมภาพของน้องกาย ลูกชายของนักแสดงรุ่นใหญ่ ปัจจุบันนี้อายุ 20 ปีแล้วเลยค่ะ จะบอกได้เลยว่า หล่อเท่เหมือนพระเอกเกาหลีมากๆเลย ลองมาชมภาพลูกชายของเธอไปพร้อมๆกันเลยค่ะ